เดิมทีบ้านหลังนี้ก็เป็นของพ่อกับแม่ หนูกับพี่ชายมีสิทธิ์แบ่งเท่าเทียมกัน ถ้าพูดในทางกฎหมายแล้วอะบ้านหลังนี้ก็เป็นของหนูครึ่งหนึ่ง โอ๊ยแม่ นี่พี่สะใภ้ เรามาแบ่งบ้านหลังนี้ดีไหม
นี่ทรายทำไมจู่ๆเธอถึงพูดแบบนี้ เธอเป็นผู้หญิงนะ แล้วอีกอย่าง เธอก็แต่งงานออกจากบ้านหลังนี้ไปแล้ว ยังจะมาหวังอะไรทรัพย์สมบัติของบ้านหลังนี้อีก
ลูกสาวก็คือลูกแม่เหมือนกันนะทำไมจะแบ่งไม่ได้ล่ะ
นั่นน่ะสิ บ้านหลังนี้เป็นของพ่อกับแม่ หนูเองก็มีสิทธิ์แบ่งบ้านหลังนี้เหมือนกัน
พี่อยู่บ้านหลังนี้มาตั้งหลายปี ไม่เคยเห็นเธอพูดถึงเรื่องนี้ อ๋อ ที่แท้ก็อยากได้บ้านหลังนี้นี่เองใช่ไหม
ก็หนูเพิ่งคิดได้ อะไรคืออยากได้บ้านหลังนี้ เดิมทีบ้านหลังนี้ก็เป็นของพ่อกับแม่ หนูกับพี่ชายมีสิทธิ์แบ่งเท่าเทียมกัน ถ้าพูดในทางกฎหมายแล้วอะบ้านหลังนี้ก็เป็นของหนูครึ่งหนึ่ง โอ๊ยแม่
ในทางกฎหมายงั้นเหรอ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ผู้ชายถึงจะมีสิทธิ์ในการครอบครองมรดกของบ้านหลังนี้ และอีกอย่างแม่เราสุขภาพร่างกายยังแข็งแรงดี เธอก็คิดจะมาหวังแบ่งสมบัติแล้วเหรอ
ทำไมพี่สะใภ้หนูก็มีสิทธิ์ที่จะแบ่งบ้านหลังนี้ พี่ก็มีบ้านในเมืองกันแล้ว ยังจะมาแย่งกับหนูอีกทำไม จะมาหวังอะไรกับบ้านหลังนี้อีก
นี่เธอพูดอะไรของเธอ อะไรคือหวังจะได้บ้านหลังนี้
พี่พี่มาก็ดีแล้ว พี่สะใภ้ตบหนูค่ะ
ตบเบาไปหน่อย แกรู้ไหม ทำไมพี่ถึงกลับมาอยู่ตรงนี้ พี่ซื้อบ้านในเมืองพาแม่ไปอยู่ด้วย แต่แม่ไม่ชินกับสภาพแวดล้อมแบบนั้น แม่บ่นทุกวันว่าจะกลับมาอยู่บ้านนอก แม่กลับมาก็อยู่คนเดียว จะให้พี่ไว้ใจแกได้ไง แล้วยังมีหน้ามาบอกว่าพี่อยากได้บ้านหลังนี้ แกคิดอะไรอยู่
หนูพูดผิดตรงไหน หนูก็พูดความจริงนี่ รีบๆแบ่งสมบัติให้หนูเลยนะ
ได้ทรายไหนๆเธอก็พูดแบบนี้แล้ว งั้นเราเอาบ้านหลังนี้ไปขายกัน แล้วเรามาหารครึ่งกัน เธอโอเคไหม
ดี รีบแบ่งให้หนูเลย พูดแบบนี้ตั้งแต่แรกก็จบ
แบ่งเงินกันได้ แกลองคิดดูอีกทีนึงนะ ถ้าเราขายบ้านหลังนี้ แม่เราจะไปอยู่ไหน ใช่ แกมีสิทธิ์ในการแบ่งทรัพย์สิน แต่แกอย่าลืมนะ แกก็มีส่วนที่ต้องดูแลแม่ด้วย พี่ถามตรงๆแหละ แกไปทำอะไรมา ถึงดูรีบร้อนขนาดนี้
เปล่านะนี่พี่หมายความว่าไงเนี่ย
หมายความว่าไงงั้นเหรอ งั้นต่อไปนี้ เราสองคนพาแม่ไปอยู่คนละครึ่งปีค่าใช้จ่ายทั้งหมดหารครึ่ง แล้วถึงเวลาตอนนั้นอย่ามาแบ่งแยกว่า ฉันเป็นผู้หญิงนะพี่เป็นผู้ชายนะ
อ้าวพี่ เรื่องแบบนี้ผู้ชายทำก็ถูกแล้วนี่ บ้านไหนกันที่ไม่ใช่ผู้ชายอยู่ดูแลแม่ ผู้หญิงเขาอะปีหนึ่งกลับมาเยี่ยมแม่แค่ครั้งสองครั้ง แค่นั้นก็พอแล้ว แล้วยังจะมาหวังให้หนูออกตังค์อีกพี่ฝันไปเถอะ
พี่ถามความจริงอีกทีนึงนะ ว่าแกไปทำอะไรมา มีพิรุธนะ
ทำอะไรหนูไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น
พอแล้วไม่มีลูกสาวบ้านไหนหรอกที่แต่งงานออกไปแล้วกลับมาแบ่งค่าสมบัติเนี่ย
โอ๊ยแม่
กูว่าแล้วที่แท้ก็มาหลบอยู่บ้านแม่มึงนี่เอง ให้กูตามหาซะทั่วเลยนะ
พี่ออกไปก่อนหนูขอเวลาหน่อย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นฮะ แกไปทำอะไรมา
มิ้น เอกสารมาดิ
ค่ะ
นี่คือเอกสารที่น้องมึงมากู้เงินกับกู
พี่ว่าแล้วมันดูแปลกๆ
ใช่แกไปกู้ทำไมแล้วที่แกกลับมาแบ่งสมบัติเนี่ยก็เพราะเรื่องนี้ใช่ไหม
หยุดเถียงกันได้ละรำคาญ รีบโอนเงินมาซะ
พี่เต๋อช่วยหนูด้วยค่ะหนูผิดไปแล้วหนูขอโทษ
แล้วแกไปกู้มาเท่าไหร่
แสนหนึ่งค่ะ
แสนห้ารวมดอกด้วย รีบโอนมาซะไม่งั้นกูจะให้ลูกน้องกูมาพังบ้านมึงให้เละ มิน เรียกลูกน้อง
ได้ค่ะ
เฮ้ยพี่ ใจเย็นครับผมโอนให้ตอนนี้เลยครับ
เลขบัญชีอยู่ในเอกสาร
เข้ายังครับพี่
มินเข้ายัง
เรียบร้อยค่ะ
บอกพี่มึงตั้งแต่แรกก็จบ ไปกลับ
ทรายแกไปกู้เงินมาทำอะไร แกใช้เงินจนเกินตัวเป็นหนี้แล้วเนี่ยแกไม่เด็กแล้วนะ พี่ขอให้บทเรียนครั้งเนี้ย สอนแกนะมันคงจะเป็นบทเรียนที่ใหญ่ที่สุดของแกแล้ว ต่อไปแกจะทำอะไรก็คิดหน้าคิดหลังด้วย
หนูขอโทษนะคะพี่เต๋อพี่สะใภ้ แม่ ต่อไปนี้หนูจะไม่ทำเรื่องแบบนี้อีกแล้วค่ะ ส่วนเรื่องเงินหนูจะรีบเก็บออมแล้วมาคืนพี่นะคะ
ถ้าน้องคิดได้ พี่ก็ดีใจ แต่เงินเนี่ยน้องมีเมื่อไหร่ค่อยคืนพี่แล้วกัน
ค่ะ แม่
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
ค่ะแม่